How to ตัดแว่นครั้งแรกเริ่มตรงไหนดีนะคะ อย่างแรกให้เราเนี่ยดูที่กรอบแว่นก่อนเลย เลือกที่เรามั่นใจมันใส่แล้วทำให้เราดูสวย ดูน่ารักดูไม่แก่นะคะ ถ้าเราเป็นลุคแบบน่ารักไม่อยากแก่สดใสอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็ต้องเลือกแว่นที่มันแบบว่าเสริมลุคเราที่มันพาเราไปในในแนวนั้นนะคะ ถ้าบางคนชอบแบบว่าดูเท่ๆแมนๆลุยๆอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เลือกกรอบที่มันแบบว่าเป็นทรงเท่ๆหน่อย เช่นเป็นทรงเหลี่ยมอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็จะได้ลุคที่มันแบบว่าเป็นสไตล์ที่เราชอบนะคะ พอเราเลือกได้แล้วนะว่าเราอ่ะอยากได้แว่นที่มันเป็นทำให้เราเป็นลุคนี้เป็นสไตล์นี้นะคะ เราก็ต้องดูด้วยว่ามันแข็งแรงทนทานไหม เพราะว่าบางคนเนี่ยไปเลือกแว่นที่แบบเอออันนี้มันก็เหมือนกันใช่ป่ะแบบเป็นทรงแบบนี้เหมือนกัน เป็นอะไรแบบนี้ที่เขาแนะนำเหมือนกัน แต่ว่าไปเลือกที่มันแบบว่าที่เป็นราคาถูกๆแบบที่เขาขายกันทั่วไปแบบราคาถูกๆมากๆอ่ะ แบบนั้นนะคะมันจะไม่แข็งแรงไม่ทนทานนะคะ บางทีอ่ะใส่ไปไม่กี่ทีก็คือสีลอกแล้วหรือว่าหักแล้วนั่งทับนิดๆหน่อยๆก็คือพังแล้วอะไรเงี้ยมันนอกจากจะเสียตังค์อีกรอบแล้วอ่ะการที่เราเสียเวลาเสียความรู้สึกอ่ะมันยิ่งกว่าการเสียเงินอีกนะคะ เพราะว่ามันทำให้เราเสียสุขภาพจิตอ่ะแทนที่เราจะเอาเวลาของเราอ่ะไปทำอย่างอื่นไปแบบมีสร้างคุณค่าได้ เช่นไปหาเงินหรือไปอะไรอย่างนี้ใช่ปะแต่ว่าเราต้องมาเสียเวลาหาแว่นหาร้านหรืออะไรอีกรอบนึงคือมันแบบมันเสียเวลาต้องไปนับหนึ่งใหม่นะคะ ฉะนั้นเราต้องเลือกแว่นที่มันแข็งแรงทนทานนะคะ มีอายุการใช้งานที่มันยาวนานนะ อย่างครูลูกส้มเนี่ยเป็นแว่น princess crown นะคะ รับรองว่าแข็งแรงทนทานนะคะ อายุการใช้งานอย่างน้อยๆเนี่ยก็สองปีนะ ถ้าเราใช้แบบว่าทนุถนอมมันใช้แบบดูแลมันนะคะ อย่างมันก็จะมีอายุการอายุการใช้งานก็สักห้าปีหกปีบางคนเป็นสิบปีเลยก็มีนะคะ แบบไปนั่งทับไปอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะคะ คือแบบมันแข็งแรงทนทานมากๆเลย แว่น princess crown นะคะ ครูลูกส้มแบบว่า เอาหน้าเอาชื่ออะไรเป็นประกันเลยว่ามันดีมากๆนะคะ ใส่แล้วก็เสริมลุคด้วยให้เราดูดีดูสวยนะคะ อย่างที่สองก็คือเราต้องดูที่เลนนะคะ ถ้าสมมุติว่าเรามีค่าสายตา ที่ตรงนะคะ แล้วเราตัดแว่นในในค่าสายตาที่มันทำให้เราใส่สบายตา เราก็จะใส่แว่นได้อย่างสบายตานะคะ บางคนเนี่ยไปซื้อแว่นครั้งแรกนะคะ เราไปเลือกไปไปวัดแล้วยังไม่ทันอะไรเลยก็คือตัดเลย เพราะว่าแบบไม่มีความรู้อะไรนะคะ ก็ตัดแว่นมาเลย ปรากฏใส่ไม่ได้ พอใส่ไม่ได้เนี่ยกลับเราก็มาหาครูลูกส้มบอกว่าแบบไปตัดแว่นมาแล้วใส่ไม่ได้เป็นเพราะอะไรคะอะไรอย่างเงี้ย ก็เนี่ยแหละค่ะ อาจจะเพราะมันมีหลายกรณีเหมือนกันนะที่จะทำให้เราใส่แว่นไม่ได้ ก็อย่างเช่นค่าสายตาที่มันไม่ตรงมันมากเกินไปนะคะ ถ้ามันน้อยเกินไปเนี่ยถามว่าดีไหมมันก็ดีกว่ามากเกินไป เพราะว่าถ้ามากเกินไปเนี่ยมันจะทำพอเราใส่แล้วอ่ะเราก็จะปวดหัว มึนหัว ใส่แล้วแบบบ้านหมุนอะไรอย่างนี้นะคะ เดินบันไดก็แบบพื้นลอยอะไรเงี้ยตกบันไดงี้เยอะมากๆเลยนะ ที่แบบค่าสายตาเยอะเกินไปแล้วก็เดินแล้วตกบันไดอะไรเงี้ย บางคนแบบถึงขั้นแบบอาเจียนเลยนะคะ เพราะว่ามันแบบรับไม่ได้นะค่ามันเยอะเกินไป ถ้าเรามีค่าสายตาที่เยอะนะคะครูลูกส้มแนะนำว่าถ้าสมมติว่าเรามีค่าสายตาสักประมาณแบบสามร้อย สามร้อยห้าสิบอะไรอย่างเงี้ย ก็เลือกเป็นเลนย่อบางนะคะ สักแบบ หนึ่งจุดหกเจ็ด มันจะใส่แล้วสวยมากกว่านะคะ เป็น เป็นตัวที่ครูลูกส้มแนะนำมากๆเลย อย่างของครูลูกส้มก็มีเลนนะคะ ที่นำเข้ามาจากอเมริกานะคะ ชื่อเลนว่า High Diamond นะคะ มันสามารถที่จะกรองแสงได้อย่างแบบอย่างดีเลย ก็คือมันเทียบเท่ากับเลนที่แบบเพื่อนๆรู้จักกันในท้องตลาดเลยนะคะ เป็นแต่ว่าเป็นเลนที่ครูลูกส้มนำเข้ามาเองเลย หลายๆคนจะถามว่าแบบเลนของครูลูกส้มดีไหมนะคะ ใส่แล้วแบบมันจะคมชัดไหม ภาพมันจะชัดไหมนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ มันชัดแน่นอนค่ะ คุณภาพเนี่ยมันก็คือแบบเทียบเท่ากับเลนยี่ห้อที่เราแบบรู้จักกันเลยอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มันสามารถที่ถ้าเป็นเลนตัดแสงสีฟ้าเนี่ยมันก็สามารถที่จะตัดแสงสีฟ้าที่มันเป็นอันตรายได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แสงสีฟ้าที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายเนี่ยมันก็สามารถที่จะเข้ามาได้นะคะ ทำให้เราสบายตามากขึ้นนะ แล้วก็เวลาเลนที่มันเปลี่ยนสีเนี่ยเวลาที่ออกแดดเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนสีเร็วนะคะ เปลี่ยนสีไปเปลี่ยนสีกลับเนี่ยได้อย่างเร็วนะคะ ช่วยให้เราสบายตามากขึ้นนะคะ ใครอ่ะถ้าสมมุติว่าเราเป็นคนที่ไม่ได้ใช้งานหน้าจอ ไม่ได้ใช้งานหน้าจอมือถือ จอแท็บเล็ต จอคอมอะไรเลยอะค่ะ ก็ใช้เลือกเป็นเลน multi-coat ก็เพียงพอแล้วค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าเราอะใช้ทั้งหน้าจอคอม จอคอมพิวเตอร์ จอมือถือ จอแท็บเล็ต หรือแม้กระทั่งเราทำงานอยู่ในห้างนะคะ หรือในอาคารที่แบบว่ามันมีแสงไฟสว่างมากๆอ่ะ ครูส้มก็แนะนำเป็นเลนตัดแสงสีฟ้านะคะ เพราะว่าแสงสีฟ้าเนี่ยมันไม่ได้มีจากเฉพาะจากหน้าจอเท่านั้นนะคะ ไฟ แอล อี ดี ต่างๆเนี่ยมันก็มีเหมือนกัน เช่นยกตัวอย่างไฟที่ครูส้มเงยหน้าขึ้นมามองเนี่ยมันจะเป็นไฟกลมๆเนอะ อันเนี้ยมันก็จะเป็นมีแสงสีฟ้าเหมือนกันนะคะแต่ว่าเลนส์ High Diamond ตัวนี้มันจะกรองแสงสีฟ้าที่อันตรายอันนี้ออกไปนะคะ แล้วก็ให้เฉพาะแสงสีฟ้าที่เป็นประโยชน์อะค่ะผ่านเข้ามาได้ ฉะนั้นเวลาที่เรามองมองพื้นที่มันขาวๆ มองผนังหรือกระดาษอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่มันขาวๆอะภาพมันจะไม่เหลืองนะ บางคนอะไปเลือกเลนที่แบบว่าราคาถูกๆที่มันขายตามท้องตลาดทั่วไปอะ หรือเป็นเลนที่มันมากับบล็อกแว่นอยู่แล้วอะที่เขาบอกว่ามันตัดตัดแสงสีฟ้าได้อะไรอย่างเงี้ย อันนั้นอะบางทีอะเลนมันไม่ได้คุณภาพนะคะ แล้วก็พอเราใส่ไปแล้วมันไม่ได้ตัดแสงสีฟ้าจริงนะ แล้วภาพมันก็เหลืองอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราใส่แล้วเราเวียนหัว อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะที่ทำให้เราใส่แว่นแล้วเราเวียนหัว ก็เราต้องเลือกเลนที่มันตัดแสงสีฟ้าแต่ว่าให้แสงสีฟ้าที่เป็นประโยชน์ผ่านเข้ามาได้แล้วเลนไม่เหลืองนะคะ ซึ่ง Hi Diamond เนี่ยมีครบเลย แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราใช้งานหน้าจอ <laughs> แล้วก็แพ้แสงด้วย ออกกลางแจ้งไม่ได้เลย เจอแสงไฟ แอล อี ดี อะไรแบบนี้ก็คือแบบปวดหัวแสบตาเป็นไมเกรนนะคะ ถ้าเราเป็นแบบนั้นให้เราอะเลือกเป็นเลนที่มีคุณสมบัติคุณสมบัติเพิ่มขึ้นมานะคะ ก็คือเปลี่ยนสี ก็คือ multi-coat กรองแสงสีฟ้า แล้วก็เปลี่ยนสีนะคะ ซึ่งมันจะช่วยได้มากๆเลย สมมติหรือใครที่แบบว่าต้องขับรถในเวลากลางคืน หรือขับรถกันในเวลากลางวันอะไรก็แล้วแต่ อย่างในกลางคืนน่ะ ครูลูกส้มก็จะชอบใส่แว่นเหมือนกันนะคะ เพราะว่า ไฟที่เวลาเราขับรถแล้วรถมันสวนทางมาเนี่ย ไฟจากหน้าจอ เอ้ยไม่ใช่ ไฟจากหน้ารถ อ่ะ ไฟจากหน้ารถเนี่ย ที่มันส่องมาที่เราอ่ะ มันจะเป็นแสงที่ฟุ้งมากๆเลย ถ้าเราแพ้แสงหรือแบบเราแบบมีค่าสายตาหรืออะไรเนี่ย แสงไฟพวกนี้มันจะแบบว่าฟุ้งมากๆ การที่เราใส่แว่นนะคะ แว่นเนี้ยมันจะไปช่วยทำให้แสงฟุ้งๆอ่ะมันน้อยลงนะคะ ทำให้แสงไฟเนี่ยมันคมชัดมากขึ้น ทำให้เราอ่ะสบายตามากขึ้น ตอนที่เราขับรถในเวลากลางคืนนะ แล้วก็มันจะทำให้เราปลอดภัยมากขึ้นเองนะคะ คือแสงอะไรต่างๆมันก็ยังคงเดิมนะคะ บางคนอ่ะไปใส่แบบแว่นกันแดดขับรถอ่ะ ภาพนะคะ สีเพี้ยนมองเห็นไม่ชัดนะคะ แล้วยิ่งกลางคืนอ่ะใส่แว่นกันแดดขับรถเนี่ยไม่ดีมากๆเลยนะ เพราะว่ามันมืดอยู่แล้วใส่แว่นกันแดดไปอีกมันยิ่งมืดนะคะ ฉะนั้นนะก็แนะนำให้ใส่แบบตัดเลนแบบนี้นะคะ เป็นเลนที่แบบมันจะช่วยได้เยอะมากๆเลยนะคะ ในการที่จะแบบว่า ให้เราแบบสบายตาแล้วก็แสงไฟอะไรอย่างเงี้ยไม่แยงตาเรานะคะ ไม่ไม่อันตรายไม่ลดการเกิดอุบัติเหตุได้แน่แน่นอนเลยค่ะ ข้อสามนะคะ เราจะต้องเลือกร้านที่มีความน่าเชื่อถือค่ะ แบบไม่ทิ้งลูกค้านะคะ สามารถติดต่อได้ตลอดเวลา ซึ่งครูลูกส้มอ่ะอยู่ทางทำออนไลน์อย่างนี้ใช่ปะครูลูกส้มอ่ะไม่มีเวลาปิด ไม่มีเวลาเปิดนะคะ คือหน้าร้านเนี่ยเขาจะมีเวลาปิดเวลาเปิดใช่ปะแต่ครูลูกส้มอ่ะไม่มีเวลาปิด แล้วก็ไม่มีเวลาเปิดนะคะ เพื่อนๆจะทักมาเวลาไหนก็ได้ทั้งนั้นเลยนะคะ จะเช้าจะดึกแค่ไหนนะคะ ถ้าครูลูกส้มยังไม่หลับนะคะ ครูลูกส้มตอบแน่นอนนะคะ <laughs> คือติดต่อได้ตลอดเวลา inbox ของครูลูกส้มอ่ะมีเข้ามาทุกเวลานะ บางคนจะถามว่าครูลูกส้มว่างเวลาไหน ตอบไม่ได้นะคะ เพราะว่าครูลูกส้มไม่มีเวลาปิดร้าน ไม่มีเวลาเปิดร้านนะคะ เพื่อนๆสามารถแบบว่า inbox มาหาครูลูกส้มได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย จะเช้าจะดึกแค่ไหนนะคะ ครูลูกส้มตอบตลอดนะคะ ถ้ายังไม่หลับ แล้วก็ครูส้มอ่ะมองว่าทุกคนอ่ะคือเพื่อนนะคะ บางคนอ่ะไปแบบว่าซื้อแว่นครั้งแรกใช่ป่ะแล้วก็ไปเลือกร้านแว่นที่แบบเฮ้ยเราเห็นแล้วมันอยู่ใกล้เราหรือแบบอะไรก็แล้วแต่นะ แล้วก็เกิดตัดแว่นมาแล้วมีปัญหานู่นนี่นั่น แล้วก็มาหาครูลูกส้มแล้วบอกว่าเนี่ยไปตัดแว่นร้านนี้นี่นี่มา แล้วก็แบบใส่ไม่ได้ เขาก็แบบไม่รับผิดชอบนะคะ เขาก็ต้องไปแล้วพอร้านไม่รับผิดชอบทำยังไงอะก็ต้องมาเสียเงินซื้อแว่นตัวใหม่ เพราะว่าเราใส่แว่นตัวเดิมไม่ได้แล้ว เสียแว่นเสียเงินหนึ่งเสียเวลาสองเสียความรู้สึกสามก็คือถ้าเพื่อนๆอ่ะมาหาครูลูกส้มนะคะครูลูกส้มอ่ะไม่ทิ้งลูกค้าแน่นอน ไม่ทิ้งเพื่อนๆแน่นอนนะแล้วครูลูกส้มอ่ะไม่ได้มองว่า เพื่อนๆอ่ะเป็นลูกค้าเอาเงินมาให้อะไรเงี้ยไม่ได้มองว่าทุกคนเป็นลูกค้าเลยนะมองว่าทุกคนอ่ะคือเพื่อนเพื่อนกันแบบว่ามีปัญหาอะไรกันคุยกันแนะนำสิ่งดีๆให้กันนะคะ เพื่อนๆแบบว่าเคยมีปัญหาปะมีเพื่อนอ่ะมีปัญหาแล้วมาปรึกษาเราอ่ะเราคนที่แบบว่าเป็นเพื่อนกันอ่ะก็อยากจะแนะนำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเพื่อนคนนี้เวที่ดีที่สุดให้กับเพื่อนคนนี้คนนี้ใช่ปะเหมือนกันเลยครูลูกส้มอ่ะถ้ามีเพื่อนๆอ่ะทักมาแล้วมีปัญหานี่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 มาหาครูลูกส้มอ่ะครูลูกส้มก็อยากที่จะแบบแนะนำสิ่งที่ดีที่สุดอ่ะให้กับเพื่อนๆไปอ่ะคือครูลูกส้มมีสิ่งที่ดีอยู่แล้ว แล้วก็มาต้องมาแนะนำว่าเออคนนี้อ่ะเหมาะกับสิ่งที่ดีที่สุดอันนี้ คนนี้เหมาะกับสิ่งที่ดีที่สุดอันนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะครูส้มอ่ะก็คือแบบอยากจะแนะนำสิ่งที่ดีให้กับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็อยากที่จะดูแลกันต่อไปเรื่อยๆอ่ะครูส้มอ่ะคือรู้สึกว่าถ้าเราเป็นเพื่อนกันแล้วอ่ะเราก็อยากที่จะดูแลกันต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็มีอะไรปรึกษากันคุยกันได้ ไม่จำเป็นว่าจะต้องมามาคุยกันเฉพาะเรื่องแว่นเรื่องเลนอะไรเท่านั้นน่ะ คุยอะไรกันก็ได้แชร์กันมีปัญหามีคำถามแชร์กันได้ตลอดเลยนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ครูลูกส้มแบบอยู่ตรงนี้นะ ก็คือมาปรึกษาได้ไม่ทิ้งกันแน่นอนนะคะ เพื่อนๆอ่ะ มาหาครูลูกส้มอ่ะแสดงว่าแบบก็คือเชื่อใจแล้วก็ไว้ใจครูลูกส้มในระดับหนึ่งแล้วใช่ปะฉะนั้นอ่ะครูลูกส้มอ่ะก็คือสิ่งที่ครูลูกส้มตอบแทนให้ก็คือเนี่ยแหละ การที่เพื่อนๆอ่ะได้รับแว่นไปแล้วอ่ะแล้วมีความสุขใส่แล้วมันสวยมันน่ารักแล้วแบบใส่แล้วสบายใส่แล้วมองเห็นภาพชัดให้เพื่อนๆอ่ะแบบ ไปเห็นโลกใบนี้ที่มันดีขึ้นมันสวยงามขึ้นแล้วไปส่งต่อสิ่งดีๆอ่ะคือจะกลับมาบอกครูลูกส้มหรือเปล่าหรือว่าไม่กลับมาบอกครูลูกส้มอ่ะแค่เพื่อนๆอ่ะมีความสุขกับแว่นของครูลูกส้มที่ครูลูกส้มแนะนำไปให้อ่ะแค่เนี้ยก็คือแบบเนี่ยแหละคือสิ่งที่แบบครูลูกส้มอ่ะได้รับแล้วอ่ะ มันคือสิ่งที่แบบ เพื่อนๆอ่ะตอบแทนมาให้ครูลูกส้มอ่ะมันเป็นความสุขอันนี้คือความสุขที่แบบครูลูกส้มมีอ่ะที่แบบเรามาอยู่ตรงนี้มาพูดตรงนี้มาให้คำแนะนำมาแบ่งปันทริคตรงนี้นะคะก็คืออันนี้แหละ ต้องการแค่นี้เลย ไม่ได้แบบไม่ต้องการแบบตัวเงินอะไรเลยนะคะ เราต้องการแบบตอบแทนสิ่งนี้ให้กับเพื่อนๆ อืม เราแบบคือครูส้มมาเห็นทุกคนอ่ะเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ย ไม่ไม่ได้แบบว่าจะมาทิ้งกันแบบขายแล้วขาดกันโอ้ยฉันแบบไม่เอาเธอแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือไม่มีอย่างนั้นเลยนะ คือแบบถ้าใครที่แบบอยู่ใกล้ตัวครูส้มจะแบบรู้เลยว่าแบบเราอ่ะเฮ้ยคือแบบถ้า inbox มาเราอยากจะตอบมากๆเลย เรารู้ว่าคนนี้มีปัญหาไม่งั้นไม่ทักมาหาเราหรอกอะไรอย่างเงี้ย เออเราแบบเราต้องการแบบเราบางบางทีเรา take action แบบทุกคนแบบเฮ้ยขอเวลาแป๊บหนึ่งได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เออคือแบบอย่างนั้นเลยอ่ะ ซึ่งแบบเนี่ยแหละเราคือครูลูกส้มต้องการที่จะให้เพื่อนๆมากๆเลยอ่ะ เออแล้วถ้าเพื่อนๆแบบว่าเอาไปแล้วได้แว่นไปแล้วแล้วแบบเฮ้ยครูลูกส้มแนะนำมาไม่ดีเลยไม่ชอบเลยครูลูกส้มก็แบบยินดีคืนเงินให้นะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย รับรองว่าเพื่อนๆอ่ะจะได้มากกว่าที่เพื่อนๆอ่ะให้ครูลูกส้มมาอีกอ่ะ <laughs> คนใครที่สนใจก็ inbox นะคะ หรือใครที่มีปัญหาอยากจะคุยกันมีอะไรปรึกษากันได้เลยนะคะ อ่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมาคุยกันมาเจอกันนะคะ ก็ครูลูกส้มผู้เชี่ยวชาญแว่นผู้หญิงคนแรกของไทย บ๊ายบาย <laughs>